ประธาน ในพิธีเปิดงานการรณรงค์ ฉีดวัคซีน HPV หนึ่งล้านเข็ม
กาฬสินธุ์ ปัจจุบัน มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่พบบ่อย ประมาณ สิบเอ็ด ต่อแสนประชากร หรือประมาณ สี่พันห้าร้อย ราย ห้าพัน คน ในแต่ละปี ซึ่งจะทำให้หญิงไทยมีชีวิต ที่ มีความเสี่ยง จากมะเร็ง หรือ เราเรียกกันไวรัส HPV ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ประธาน ในพิธีเปิดงานการรณรงค์ ฉีดวัคซีน HPV หนึ่งล้านเข็ม ขออนุญาต พูดนอกเรื่องสักหนึ่งเรื่องแล้วก็พูดในเรื่องสักหนึ่งเรื่อง นะครับ ที่เป็นบอกพวกเราว่า วันนี้ เรามีนายแบบเรามีนางแบบ ที่เป็นต้นแบบให้กับพวกเรา กาชาดคุณหมอคุณพยาบาลท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครู ทำไมผมถึงเรียนว่า
สอเมืองครับท่านสิริศักดิ์บุญชัยแสงนะครับสสจครับท่านนงนุชนนท์ศรีชัยครับ ครับให้กับความยอดเยี่ยมในครั้งนี้ครับ
เด็กยกเก้าอี้มาเลยมานั่งข้างหน้าเลยเพราะเธอได้รับเกียรติ
โอเคครับ กดไลค์ให้กับโปรเจกต์ดีๆในครั้งนี้ครับ
ไลค์กับนักเรียนทุกคน
ครับผมขอบพระคุณ
เออรุ่งนภาได้เกียรติเท่าไหร่
ใช่ครับขอให้น้องๆม หก ทุกคนยืนขึ้นนะครับเชิญครับ
อย่างนี้ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
โอเคครับ และท่านพ่อมากเลยนะครับ ฉีดวัคซีน HPV หนึ่งล้านเข็มกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับ ครับ
เกรดเท่าไหร่
ครับระหว่างท่านผู้ว่าได้เดินเยี่ยมชมนะครับแล้วก็พูดคุยกับน้องๆนะครับ เราจะได้เตรียมน้องๆที่จะฉีด
นะไม่เก่งจะเป็นผู้ว่านะเก่งเป็นมาก
ฉีดสตาร์ทโดสแรกเข็มแรกเรียนเชิญผู้ว่าครับ
หมอนี่มือเบา
ภูมิโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ครับนายแพทย์ศิวบูรณ์ชัยสงครามที่เราคุ้นเคยนะครับคุณหมอ และให้กำลังใจโดยพ่อเมืองของเรานะครับแล้วก็ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขกำลังใจดีๆจากแม่บ้านเหล่ากาชาดและกลุ่มภารกิจด้านการพยาบาลโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ครับ บูธที่สองนะครับครับพ่อเมืองของเราจะให้กำลังใจนะครับ ปกติ คุณหมอศิวบุตรอยู่ชุมชนคุณหมอแพทย์ด้านการดูแลมะเร็งปากมดลูก
อาจารย์หันหน้ามาหน่อยครับผม โอเคครับ
แล้วก็ station ต่อไปนะครับ จันทร์กับอังคารภาคเช้านะครับเรามีหมอฟันมาเพิ่มนั่นก็คือคุณหมอติ๋วนะครับทันตแพทย์หญิงพันทิพย์จิตวิไทยมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันนะครับสามารถปรึกษาได้ที่แผนกทันตกรรมชั้นสองน้องๆหนูๆมายื่นบัตรซักประวัติเดิมครับ โอเคนะครับน้องๆเวลาวางแขนนะครับเราจะไม่เกร็งนะครับถ้าเราเกร็งนะครับ ลำดับต่อไปพ่อเมืองของเราจะได้เยี่ยมชมบูธบูธมีสองบูธค่ะเพราะว่าไม่เลยไม่ยากเลยวิธีง่ายๆให้ปลอดภัยและ sterile นะครับ ได้ นะครับหนูมีความรู้สึกว่าหนูสั่งซื้อ ของใน Shopee สั่งซื้อจากทุกคนมีโทรศัพท์หนูสามารถ search ได้เลย masturbation นะครับ นำเรียนไปยังคุณครูนะครับน้องๆหนาวมาสั่งเรียนคุณครูเออ ฉะนั้น น้องๆอาจจะรู้
ได้รับการกระตุ้นและเจริญผิดปกติจากตัวไวรัสดังกล่าว หรือ เราเรียกกันไวรัส เอช พี วี